ทัศนคติหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากระบวนการทางความคิดของเรา หากเรามีกระบวนการทางความคิดที่ดี ย่อมส่งผลให้ชีวิตเราดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่อง Growth mindset นะครับ Growth mindset คือหลักการความคิดที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งบุคคลที่ประสบความสำเร็จหลายๆคน ส่วนใหญ่ก็จะมี Growth mindset เนี่ยแหละที่เป็นหลักการคิดพื้นฐานในตัวพวกเขาอยู่แล้วเนาะ ขั้นแรกตอนนี้นะครับเราก็จะมาดูกันก่อนเลยว่า Growth mindset เนี่ยคืออะไร Growth mindset นะครับคือแนวคิดที่จะทำให้เรามองว่าอุปสรรคไม่ใช่ปัญหาในการเรียนรู้หรือทำสิ่งต่างๆ แต่เป็นโอกาสที่จะทำให้เราเชื่อว่าความสามารถของเราเนี่ยสามารถพัฒนาขึ้นไปได้อีกก้าวหนึ่งผ่านการทดลองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่ก็ตามนะครับ ไม่ได้แปลว่าการที่มี Growth mindset เนี่ยต้องทำทุกอย่างให้มันสำเร็จนะ แต่มันคือความเข้าใจว่าคนเรามันเรียนรู้กันได้ ถ้าเราไม่ได้ลองลงมือทำไม่ได้ลองเรียนรู้ดู คุณจะรู้ได้ยังไงว่าคุณอาจจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ดีมากกว่าที่คุณคิดซะอีก ต่อมานะครับเราก็จะพูดถึงข้อดีของ Growth mindset ต่อการทำงาน จริงๆแล้วอะครับ องค์กรทุกองค์กรไม่ว่าจะธุรกิจไหนก็ตามเนาะบนโลกใบนี้ต้องการคนที่มี Growth mindset ทั้งนั้นเลยครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ครับธุรกิจอะค่อนข้างมีการปรับตัวผันผวนสูง มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มีอะไรใหม่ๆ ให้ได้ทดลองทำ ซึ่ง Growth mindset ตรงนี้ครับมันจะช่วยผลักดันให้เกิดการฝึกฝนหาความรู้เพิ่มเติม แล้วก็ พยายามหาคิดค้นวิธีใหม่ๆ ในการแก้ปัญหาในการทำงาน แทนที่จะยอมรับยอมจำนนต่อความยากและท้าทายตรงนี้ครับ มันจะทำให้องค์กรที่มีบุคลากรที่มี Growth mindset เนี่ยเติบโตไปข้างหน้าอย่างยั่งยืนและมั่นคงครับ แนวความคิดของ Growth mindset นะครับหลักๆก็คือให้คุณเน่ยเป็นแก้วใบที่ใหญ่ขึ้นเสมอ เพราะว่าจริงๆแล้วอะครับความล้มเหลวอะมันไม่ได้เป็นการการันตีว่าคุณจะไม่ประสบความสำเร็จนะ ถ้าคุณล้มเหลวและเรียนรู้มัน ให้มันเป็นบทเรียนสอนเราครับ เพื่อให้เราพัฒนาไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ซึ่งการฝึกฝนและพัฒนาเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญมากกว่าพรสวรรค์ซะอีก การที่ประสบความสำเร็จเนี้ยครับมันไม่ต้องเกี่ยวกับธุรกิจก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นสายงานไหนก็ตาม เช่น ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณหัดเล่นกีตาร์ ก็ใช่ว่าตอนแรกคุณจะเล่นเป็นเลยเนาะ คุณก็ต้องฝึกตีคอร์ด ฝึกไล่สเกล ทำความเข้าใจแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งคุณสามารถเล่นกีตาร์เป็น อันนี้ครับคือตัวอย่างง่ายๆนะอย่างหนึ่ง สรุปง่ายๆเลยคือหัวใจของการมี Growth mindset นะครับ คือการลองผิดลองถูก หรือการค้นหาว่าทางไหนเราทำแล้วมัน work หรือว่าทางไหนที่เราทำแล้วมันไม่ work ก็อย่าไปทำมัน แล้วเราก็หาวิธีไปสู่ความสำเร็จวิธีอื่นๆ ก็ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้แล้วครับ ซึ่งหลายครั้งที่คุณลองทำอะไรใหม่ๆ มันก็ไม่ได้อาจจะสำเร็จในครั้งที่ หนึ่ง ครั้งที่ สอง ครั้งที่ สาม หรือครั้งที่ สี่ แต่ใครจะรู้คุณอาจจะสำเร็จในครั้งที่ ห้า ก็ได้ ตัวผมเองได้อ่านแล้วก็ได้ฟังการแชร์ประสบการณ์ของผู้คนที่ประสบความสำเร็จหลายท่าน แล้วก็ได้พบว่าคนกลุ่มนี้ครับก็จะมี Growth mindset กันทั้งนั้นเลย โดยการประสบความสำเร็จของพวกเขาก็ไม่ได้เกิดจากครั้งแรกที่เขาตัดสินใจจะทำอะไรก็ตามนะ แต่เกิดจากการปรับปรุงลองผิดลองถูกมาหลายครั้งจนประสบความสำเร็จเนี่ยแหละ ลองดูครับผมว่าทุกคนจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแน่ๆ ถ้าเกิดสมมติว่าเปลี่ยนทัศนคติมาเป็นแบบ growth mindset นะครับ แล้วก็ติดตามสาระดีๆ แบบนี้ได้ที่ Mula Design Studio นะครับ Facebook Mula Design Studio เราเป็นธุรกิจออกแบบพัฒนาภาพลักษณ์ธุรกิจทุกธุรกิจเลยครับผม